เพราะว่าผมเนี่ย ผมรักตำรวจครับ แต่ผมก็สงสารพวกเขา
เฮ้ยคุณนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามาพี่หมูเขากำลังให้สัมภาษณ์ออกรายการอยู่เนี่ย
แต่ผมว่ามันสวนทางกับธุรกิจของคุณนะครับ ทั้งโรงแรมสถานบันเทิงก็ต้องถูกตรวจสอบ หรือพูดง่ายๆว่า ตำรวจเขาเพ่งเล็งว่ามีการทำผิดกฎหมายหรือว่าค้ายา
ผมไม่เคยร้อนใจเรื่องนี้เลยนะครับ ผมชอบคุณนะครับ คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่น ผมยินดีสนับสนุน กรมตำรวจอย่างเต็มที่เลยครับ ผมวาทิตครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
เออ ร้อยตำรวจเอกคณินค่ะผู้กองเนี่ยเป็นตำรวจที่เก่งแล้วก็เป็นมิตรกับประชาชนมากเลยบังเอิญจังเลยนะคะได้เจอผู้กองอีกอะค่ะ
ผมตั้งใจมาครับ พอทราบข่าวว่ามีกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กๆเนี่ย ผมก็กลัวจะไม่ปลอดภัย เป็นห่วงเด็กๆว่าจะพบต้นแบบที่มัน ไม่ดี
เอออย่างนี้ดีไหมคะไหนๆผู้กองก็มาแล้วเนี่ยผู้กองเป็นตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
เชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ มิ้น มอบดอกไม้เลยเออวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่คุณวาทิตให้เกียรติกับรายการนะคะ เออผู้กองคะเออช่วยมองกล้องหน่อยค่ะผู้กองคะกล้องอยู่ทางนี้ค่ะ
ทางนี้นะครับ
กล้องด้านนี้ค่ะ
เดี๋ยวภาพนิ่งนะครับผม